สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo นะครับอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะครับผมตอนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ในรายการรีวิวมังงะนะครับ อี พี ที่ห้าสิบสี่แล้วนั่นเองนะครับจำ อี พี รายการได้แล้วนะครับผมตบมือ <laughs> ผมไม่เคยพูด อี พี รายการเลยโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรื่องที่ผมจะมารีวิวเนี่ยเป็นเรื่องของทางค่ายดังโงะมังงะนะครับผมนั่นก็คือเรื่องกาชาแฟนสาวนั่นเองนะครับของอาจารย์โยชิมุเนะนั่นเองเนาะก็เรื่องนี้นะผมเรียกได้ว่าเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมน่าจะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมก็เอามารีวิวในวันนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่น่าดึงดูดอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือชื่อเรื่องเนาะอ่าชื่อเรื่องนะครับผมทำให้เราอยากรู้มากๆเลยนะว่าชื่อเรื่องเรื่องนี้มันคือเรื่องแนวแบบยังไงนะครับผมทำไมมันถึงเป็นแนวลึกลับนั่นก็คือเรื่องกาชาแฟนสาวนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ในเรทสิบแปดบวกนะครับผมราคาก็เลยจะขึ้นสูงขึ้นหน่อยนะครับนั่นก็คือราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนั่นเองนะครับซึ่งทางสิบแปดบวกของทางค่ายดังโง่เนี่ยมันจะราคาประมาณนี้นี่แหละจะไม่ได้ขึ้นไปถึงสองร้อยนะครับแล้วก็ในหมวดหมู่ของเรื่องนี้นะครับผมจะคือจะเป็นหมวดหมู่ Mystery นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นแนวลึกลับนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมในทางของญี่ปุ่นเนี่ยได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งเล่มที่จบเนี่ยจะเป็นเล่มแปดนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูที่หน้าจอเนาะส่วนอันนี้เนี่ยที่ไทยนะครับผมออกมาทีเดียวสามเล่มรวดเลยนะครับผมซึ่งถือว่าแปลกอยู่นะครับผมออกมาตุ้มเดียวเลยนะครับที่ดังงูเราจัดเต็มนะผมใครที่อยากอ่านสามเล่มก็จัดไปสามเล่มเลยนะครับเหมือนมันจะมีของแถมด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นรายเล่มเนี่ยจะไม่ได้ของแถมนะครับซึ่งผมเนี่ยซื้อมาแค่เล่มหนึ่งนะครับผมซื้อมาลองเชิงก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะฮะก็สำหรับเรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นแนวมิส t ต r รีอีกเรื่องนึงที่ผมให้ความสนใจค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับตอนแรกเนาะก็พอได้ลองอ่านดูก็รู้สึกว่าเออมันก็รู้สึกว่าสนุกดีนะแต่ว่าถามว่าตรงแบบตามที่ผมคิดเอาไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าทำไมผมถึงคิดแบบนี้ในเรื่องกาชาแฟนสาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงรีวิวเนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับส่วนช่องผมนะครับผมตามสไตล์เดิมนะครับผมจะไม่ทำการ spoil จนเกินไปนะครับผมจะไม่ทำการรีวิวแบบเนื้อหาภายในลึกๆนะครับผมจะอาจจะแค่บทหนึ่งอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆนะครับผมที่ทำให้เพื่อนๆเห็นเนื้อเรื่องคร่าวๆเนาะโอเคมาเริ่มรีวิวเนื้อหากันเลยครับเนื้อเรื่องนะครับผมจะเปิดมาที่เป็นพระเอกของเรานะครับผมเรียกได้ว่าพระเอกเนี่ยไม่เรียกว่าพระเอกของตอนหนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะถูกแบ่งเป็น route route นะครับผมจะเล่มหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณสาม route นะครับผมพระเอกสามคนนางเอกสามคนอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะเป็นพระเอกคนนี้นะครับผมซึ่งพระเอกคนนี้เนี่ยได้มางานนัดบอดนะครับผมเป็นงานนัดบอดที่เรียกได้ว่ามีสาวๆแล้วก็หนุ่มๆมากมายเลยนะครับผมเป้าหมายคือเพื่อหาแฟนให้ได้สักคนเพื่อเอาไปอวดเพื่อนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวเองเนี่ยเผลอโกหกเพื่อนออกไปนั่นเองนะครับซึ่งงานนัดบอดในครั้งนี้นะครับผมพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้เจอใครที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะฮะถึงจะมีคนที่เข้ามาทักนะครับผมแต่ว่าถูกคนอื่นแย่งไปอยู่ดีอะไรประมาณนี้เนาะทำให้พระเอกเนี่ยกลับบ้านมามือเปล่านั่นเองนะครับผมแล้วก็รู้สึกแบบเออล้มเหลวนะครับผมในการไปงานนัดบอดครั้งนี้และอยู่ๆนะครับผมก็มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมาจากโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะครับได้มีผู้ส่งนะครับผมแจ้งมาว่าคุณนะครับผมเป็นผู้โชคดีเนาะที่มีโอกาสนะครับผมที่จะได้รับแฟนสาวจากการกาชานั่นเองนะครับผมพระเอกนะครับผมก็เลยงงนะครับผมว่าอะไรวะเนี่ยมันน่าสงสัยชะมัด แต่ถามว่าพระเอกไปไหมคำตอบก็คือไปอยู่ดีนะครับ <laughs> ซึ่งสถานที่ที่พระเอกไปเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เขานัดเอาไว้ในอีเมลที่เขาส่งมานะครับซึ่งก็คือบ้านหลังหนึ่งนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้เจอหญิงสาวคนหนึ่งนะครับผมซึ่งหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็ได้นำพระเอกนะครับผมไปหาที่ที่เขาเรียกกันว่าที่กาชาแฟนสาวนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่พระเอกเห็นแล้วนะครับผมก็ได้ทำหน้าแบบนี้นะครับเพราะสิ่งที่พระเอกมาเห็นนะครับผมมันคือการกาชาผู้หญิงตัวเป็นๆเลยนั่นเองนะครับผมไม่ใช่การกาชาแบบจับอะไรเล่นๆง่ายๆนะครับผมเป็นการกาชาจับผู้หญิงที่อยู่ในลูกบอลจริงๆเลยนั่นเองนะซึ่งพอพระเอกเห็นแล้วเนี่ยก็เกิดความสงสัยขึ้นนะครับผมว่าเออเนี่ยตัวเองอยากหาความสัมพันธ์ที่จริงจังนะครับผมแต่ทำไมถึงมาเจออะไรแบบนี้นะครับแต่ผู้หญิงคนนั้นนะครับผมก็ได้บอกคำว่าเออไอพวกนี้เนี่ยมันคือความจริงจังนั่นเองแล้วก็พวกเราเนี่ยได้เตรียมการเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วผู้หญิงทุกคนที่ออกมาจากที่นี่เนี่ยจะสนใจในตัวคุณนะครับผมแล้วก็ต้องการความจริงจังจากคุณนั่นเองอ่ะพระเอกนะผมก็ไม่รอช้านะครับผมเริ่มทำการหมุนกาชานะครับในราคา ห้าหมื่น เยนนั่นเองนะครับผมหนึ่งครั้ง ห้าหมื่น เยนเนาะและหลังจากที่พระเอกหมุนไปนะครับผมก็ได้มีหญิงสาวนะครับผมออกมากับพร้อมกับรูปบอลจริงๆนั่นเองเนาะซึ่งหญิงสาวที่ออกมานะครับผมเรียกได้ว่าเป็นระดับสวยตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่ง rate ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมี rate R นะครับ rate R นี่คือระดับ rare เนาะจะมีโอกาสออกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมี normal นะครับผมมีโอกาสออกอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ห่างกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ว่าผมไม่รู้นะครับผมมันจะมี เอส อาร์ หรือว่า เอส เอส อาร์ หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเล่มหนึ่งเนี่ยยังไม่โผล่มานะครับอ่ะซึ่งที่พระเอกได้เนี่ยจะเป็นระดับ R เลยนะครับผมเรียกได้ว่าออกยากอยู่พอสมควรเนาะซึ่งหญิงที่พระเอกจับออกมาได้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคนที่น่ารักระดับตัวท็อปนะครับผมแล้วก็มีกริยาท่าทางที่สง่างามมากๆนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยเลือกที่จะไม่หมุนต่อเนาะแล้วก็ไปเดทกันนะครับซึ่งหญิงที่สุ่มออกมาเนี่ยเรียกได้ว่ามีความสนใจทุกอย่างนะครับผมตรงกับพระเอกหมดเลยเนาะซึ่งทั้งคู่ก็ได้กลับบ้านกันครับผมแล้วก็ตามสไตล์เลยครับแนว สิบแปด บวกมันก็ต้องมีฉากอย่างว่าถูกไหมก็จะมีฉากเซ็กด้วยนะครับผมเรื่องนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเห็นข้างล่างอะไรยังไงนะครับผมก็เห็นแค่ข้างบนท่อนบนเหมือนเดิมเนาะไม่ได้เซ็นเซอร์ด้วยนะครับเรื่องนี้แต่ว่าผมต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์เนาะไม่งั้นช่องผมจะบินนะครับ <laughs> ซึ่งฉากเซ็กเนี่ยก็จะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับผมทั้งเรื่องเนาะภาพนะครับผมมันก็จะตัดมาเลยครับผมในฉากที่เรียกได้ว่าเป็นฉากของผู้หญิงคนนั้นที่ให้พระเอกสุ่มกาชาเนี่ยบอกว่าหมุน rare ได้ครั้งเรียนในครั้งแรกแบบนี้ช่างเป็นคนที่โชคดีจริงๆแต่หลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วค่ะนะครับผมก็คือทิ้งปมเอาไว้ตอนสุดท้ายนะครับผมใครเคยแบบดูพวกแบบอ่า Until Dawn หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะรู้นะครับผมว่าส่วนมากนะครับผมมันก็จะมีทิ้งท้ายอะไรประมาณนี้นะครับผมให้คนเนี่ยน่าสนใจขึ้นนะครับผมว่าเออเนี่ยทำไมมันถึงต่อจากนี้ต้องแล้วแต่คุณมันจะเป็นยังไงต่อไปผู้หญิงคนนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคนที่พระเอกสุ่มกาชาออกมาจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นอะไรยังไงก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับผมในเรื่องกาชาแฟนสาวนั่นเองนะครับอ่าซึ่งเรื่องนี้นะบอกได้เลยว่ามีความน่าสนใจระดับแบบสูงอยู่พอสมควรนะครับผมหลังจากที่ได้รู้ชื่อเรื่องได้อ่านเนื้อเรื่องย่อแล้วก็ได้ลองอ่านตอนแรกไปดูนะครับผมเรียกเรียกได้ว่าแบบเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าติดตามเนาะซึ่งถามว่าผมจะซื้อเล่มสองไหมก็คงจะซื้อเล่มสองต่อนะครับส่วนเล่มสามเนี่ยก็ค่อยว่ากันเนาะหลังจากที่อ่านเล่มสองแล้ว นะครับเพราะว่าราคามังงะสมัยนี้นี่แพงมากนะครับผมเรียกได้ว่าแพงสุดๆเลย ซึ่งการรีวิวของผมนะครับผมหลังจากที่ผมอ่านจบเล่มนี้เนี่ยความรู้สึกของผมเป็นยังไงใช่ไหมเรียกได้ว่าในตอนแรกอ่ะผมอ่ะคิดเอาไว้อีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ผมคิดเอาไว้ก็คือมันอาจจะ mystery ในค่อนข้างที่จะแบบเยอะกว่านี้นะแบบอาจจะมีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเหนือมนุษย์เกิดขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นการอะไรแบบนั่นแหละนะครับผมแบบหนักกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมได้อ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง soft กว่าที่ผมคิดนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องในตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบพระเอกคนเดียวนะครับผมแล้วก็มาแบบติด loop กาชาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าความจริงเรื่องนี้เนี่ยมันเป็น route route เนาะก็คือมีพระเอกหลายคนนั่นเองนะครับผมอย่างคนนี้เนี่ยเห็นปะคนนี้ก็จะเป็นพระเอกคนที่สองนะครับผมของในเรื่องนี้นะครับมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งนางเอกแต่ละคนเนี่ยก็จะโผล่มาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งความจริงเนี่ยความสนุกของเรื่องนี้สำหรับผมนะครับมันคือการสุ่มกาชาเลยเนาะก็คือผมอยากรู้นะครับผมว่าพระเอกของเราในแต่ละตอนเนี่ยจะสุ่มกาชามาได้เป็นคนแบบไหนอะไรยังไงเนาะ นะครับผมนี่คือความน่าสนใจของผมเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าทำเนื้อเรื่องออกมาได้ถามว่าน่าติดตามมากไหมสำหรับผมนี่ก็น่าติดตามในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าในระดับหนึ่งเนาะผมว่าถ้าเกิดว่ามันทำให้มัน dark กว่านี้ได้เนี่ยน่าจะน่าติดตามมากกว่านี้อีกเพื่อนๆที่อ่านแล้วคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะว่าแบบอ่านแล้วรู้สึก dark มากหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกแบบเฉยๆแบบกลางๆหรือว่าคิดเหมือนผมนะครับที่เรียกได้ว่ามันไปสามารถแบบไปสุดได้มากกว่านี้เนาะซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ได้สุดถึงขั้นแบบว้าวนะครับผมผมว่าก็คืออ่านแล้วก็แบบเออก็สนุกดีอะไรแบบนี้นะครับส่วนทางด้านลายเส้นเนี่ยเรียกได้ว่าสวยสุดๆเลยนะครับผมลายเส้นนี่คมมากนะครับผมหน้านางเอกแต่ละคนแล้วก็ฉากเซ็กส์นะครับผมคือนั่นแหละทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเรื่องนี้ใครที่อยากหาแนว service อ่านแล้วก็ mystery ลึกลับไปด้วยเนี่ยแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับของดีอยู่นะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นคลิปเนาะมันแค่แปดเล่มจบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถลองตามกันได้เลยเนาะแปดเล่มเท่านั้นนะครับผมไม่ถึงสิบเล่มนะครับก็จะไม่เปลืองงบมากเนาะสามารถอ่านจบได้เลยแปดเล่มก็เดี๋ยวรอทางสำนักพิมพ์นางโงมังงะออกมาจนครบก่อนนะครับผมก็ค่อยตามก็ได้เนาะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็เนื้อหาคร่าวๆของเรื่องกาชาแฟนสาวก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง rate ของผมเนี่ยสำหรับผมนะลายเส้นเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่เอาไปเลยครับผมเก้าเต็มสิบนะครับผมส่วนทางด้านเนื้อเรื่องเนี่ยผมขออนุญาตให้คะแนนอยู่ที่แปดเต็มสิบละกันนะครับคือเนื้อเรื่องเนี่ยผมมองว่ามันน่าติดตามก็จริงนะครับผมชื่อเรื่องน่าติดตามก็จริงนะแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยผมมองว่าพอมันแบ่งเป็น route ๆอย่างเงี้ยนะครับผมมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันน่าติดตามน้อยลงมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ความ dark ของมันนะครับผมมันไม่ได้ dark ถึงขั้นที่ว่าอย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับผมผมนึกว่าแบบมันจะแบบแนวๆแบบ mystery ลึกลับแบบโคตรๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่ามันก็อืมไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับมั้งนะครับผมใช้คำว่ามั้งเนาะเพราะว่านี่ก็แค่เล่มหนึ่งนะครับผมใครที่อ่านเล่มสองเล่มสามแล้วสามารถมาคอมเมนต์ความคิดเห็นกันได้เลยนะครับผมก็เนื้อหาคร่าวๆก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะความรู้สึกที่ผมอ่านก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคใครชอบนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะผมก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมตามร้านชั้นนำทั่วไปเลยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปรีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย